เราเคยรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยไม่มีเป้าหมาย หรือก็ไม่รู้ว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ทำไปเพื่ออะไร มันมีคำถามแบบนี้นะฮะเกิดขึ้นได้นะครับกับเราหรือว่ากับใครหลายๆคน อย่างล่าสุดมีคนมาถามผมว่าการที่ไม่มีเป้าหมายเนี่ย มันผิดไหม หรือการที่เราไม่รู้เนี่ยว่า เฮ้ยเราต้องมีชีวิตไปเพื่ออะไรเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า จะตอบยังไงดีอะถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ถ้ามีคนมาถามเราแบบนี้เราจะตอบเขายังไงนะครับ คือ มันก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ต้องถามก่อนว่าคนที่ถามแบบนี้ สถานการณ์ตอนนี้ของเขาเป็นยังไง กำลังทำงานอยู่แบบไปวันๆหรือเปล่านะครับเหมือน ปล่อยทิ้งดิ่ง ไปตามยถากรรมอย่างเงี้ยโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะต้องไปในทิศทางไหนเงี้ย แบบนี้มันโอเคไหมนะครับ สำหรับผมมองว่า ในท้ายที่สุดเราควรจะต้องมีนะหลักยึดสักอันหนึ่งว่า เราจะทำงานจะมีชีวิตมันควรจะต้องมีอะไรบางอย่าง คำว่าเพื่อเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ว่าเราเพื่อ อะไรทำอันเนี้ยเพื่ออะไร ถ้าใครยังบอกเพื่อไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยอันตรายแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตาม ใครก็ไม่รู้ที่เป็นคนกำหนด แล้วในท้ายที่สุดเราอาจจะไม่มีความสุข เลยก็ได้นะครับ วันนี้เราจะใช้คอนเซปต์ของทางญี่ปุ่นกันหน่อย ในเรื่องของแนวคิด IKIGAI นะครับ เพื่อเป็นการเอามาใช้หาความหมายของชีวิตแล้วก็งานที่ใช่สำหรับพวกเรานะครับ หลายคนนะผมว่าก็คงเคยได้ยินหลักการ IKIGAI กันมาบ้างแล้วนะครับ ก็เขาบอกว่ามันเป็น สามห่วงนะที่เป็นวงกลมสามห่วงแล้วมี intersect กันนะ ซึ่งกลไกของ IKIGAI เนี่ยมันเป็นการหาเหตุผลว่า เรามีชีวิตเพื่ออะไร เป็นการหาจุดร่วมนะครับระหว่าง สิ่งที่เรารักหรือว่าเราจะเรียกว่า passion ก็ได้ สิ่งที่เราทำได้ดีหรือว่าจะเรียกว่าเป็น strength นะครับหรือว่าจุดแข็งของเรานะครับ แล้วก็สิ่งที่โลกต้องการก็คือ mission นั่นเอง และสิ่งที่คุณสามารถ ทำมาหากินแล้วก็ประกอบอาชีพหรือสร้างรายได้ได้นั่นก็คือ profession นั่นเองนะครับ ส่วนที่มาที่ไปของหลักการ IKIGAI อย่างเงี้ยว่ามันมาจากใครใครเป็นคนคิดอะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วมันมีเรื่องราวดราม่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะ หลายคนลองไปเช็คดูก็ได้ว่าจริงๆแล้วคนคิดอาจจะไม่ใช่คนญี่ปุ่นก็ได้ <laughs> แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยเราไปหาอ่านได้ หาดูได้ตามช่องทางออนไลน์นะครับเพียงแต่ว่าผมเห็นหลักการของมันเนี่ยน่าสนใจ แล้วสามารถ ช่วยพวกเราเนี่ยในการแก้ปัญหา คำว่าเพื่อ มีชีวิตเพื่อทำไปเพื่ออะไร นะครับเนี่ยก็เลยจะเอากลไกของ IKIGAI มาใช้ในหลักการของ Self-Coaching นะครับเพื่อให้เราค้นพบ IKIGAI ของตัวเองนะฮะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราเข้าสู่กระบวนการเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเราต้องการรู้ว่า IKIGAI ของตัวเองเป็นอย่างไร นะครับเพื่อจะสร้างชีวิตที่มีความหมายมากขึ้น แล้วก็ นำไปสู่ความสมดุลในชีวิตในหลายๆด้านนะครับ ข้อแรกเราต้องมาทำความเข้าใจ IKIGAI ก่อนว่าจุดตัดของความหมายในชีวิตมันมีอะไรบ้างนะครับ IKIGAI เนี่ยมันคือจุดศูนย์กลางของ4เรื่องที่สำคัญ เรื่องที่1นะครับ what you love ก็คือเรื่องที่เรารักนะครับคือเขามองอย่างนี้ว่า IKIGAI เนี่ยถ้าเรามีอะไรก็แล้วแต่ทำแล้วนะมีสิ่งที่เรารัก ความสุขมันจะมาแล้วสนุกแล้วมันจะไม่เบื่อนะครับคราวนี้วงที่2นะครับก็คือสิ่งที่เราทำได้ดีด้วย what you are good at นะครับ ถ้าเราทำสิ่งที่เรารักบวกกับเราทำสิ่งนั้นแล้วสนุกไม่เบื่อแถมในสิ่งนั้นเนี่ยมันได้ใช้ทักษะความสามารถหรือพรสวรรค์ที่เรามีนะ อันนี้เยี่ยมเลย แล้วก็ตามไปด้วยวงที่3นะครับสิ่งที่โลกต้องการ what the world needs ก็คือว่า โชคดีสิ่งที่เรารักทำแล้วสนุกสุข บวกกับเรามีความสามารถทักษะในเรื่องนี้ด้วยและดันเป็นสิ่งที่ มีแต่คนอยากได้ งานของเรามีคุณค่ามีคนในสังคมมีองค์กรต้องการอันนี้ก็เฉียบและวงสุดท้าย มาแล้ว3ต้องได้อันที่4ด้วยก็คือสิ่งที่ สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ด้วย what you can be paid for ก็คือว่า งาน ทำแล้ว สิ่งที่เรารักสุขสนุก ทำได้ดีด้วยเพราะมีทักษะมีความสามารถ และมันเป็นสิ่งที่คนเห็นคุณค่าคนต้องการ และสุดท้าย ทำมาหากินเลี้ยงชีพจากตรงนี้ได้ นี่คือหลักการที่ มันมี4วงกลมนะ ผมพูดให้เห็นภาพเนาะ4ด้าน4ด้าน แล้วก็พอทุกด้าน มันมี intersect กันก็คือว่า ครบ4องค์ประกอบนี้นั่นคือIKIGAIของเรานั่นเองนะครับ นี่คือหลักการง่ายๆนะครับให้พวกเราเข้าใจนะ ถ้า4ปัจจัยนี้มันเจอเรื่องที่บรรจบกันคือIKIGAI งั้นเรามาเริ่มกระบวนการ self coaching หาIKIGAIของตัวเองด้วยการ หาวงแรกก่อน วงแรกก็คือสิ่งที่เรารักนะครับ what you love หรือว่า passion นั่นเอง คำถามที่ผมอยากให้พวกเรา ตั้งคำถามกับตัวเองนะฮะแล้วลองตอบดูนะครับว่า อะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากที่สุด ลองตอบดูนึกถึงอะไรที่เราทำแล้วเรา ตื่นเต้นมีความสุขนะครับ ชอบอ่านหนังสือชอบไปท่องเที่ยวก็ว่ากันไปเขียนไปก่อน หลักการคืออะไรก็คือได้หมดนะครับ ข้อที่2เวลาว่างของเราเนี่ย เราชอบทำเรื่องอะไร เขียนไปเลย แล้วก็ทำไมเราถึงชอบมันนะครับ ข้อที่3ถ้าไม่มีข้อจำกัดใดๆก็ตาม ในชีวิตนะ เราอยากใช้ชีวิตของเรา กับการทำเรื่องอะไร อย่างผมมี รุ่นน้องอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ก็ เคยคุยกันเรื่องนี้นะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาชอบแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขที่สุดก็คือ การได้ช่วยเหลือคน การได้เป็นคนที่แนะนำน้องๆแนะนำเพื่อน นะครับในการแก้ปัญหา ได้นะแล้วเวลาว่าง เขาชอบทำอะไรนะครับทำไมเขาถึงชอบเขาบอกว่าเขาชอบไป ทำงาน พวกจิตสาธารณะเนาะไปช่วยคนนู้นคนนี้นะแล้วก็มีนะเขาไปทำเรื่องนี้ด้วยก็คือ ช่วยเหลือพวก คนเฒ่าคนแก่ นะครับวันนึงก็จะมีกิจกรรมอะไรพวกนี้ชอบไปพูดคุยกับคนชอบแนะนำคนชอบทั้งคุยกับเด็กคุยกับผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเป็นต้นเขาก็เล่ามา แล้วผมก็ถามว่าข้อที่3ว่าถ้าไม่มีข้อจำกัดเงี้ยไม่เกี่ยวกับเรื่องรายได้เลย อยากทำอะไรอยากใช้ชีวิตที่เหลือเกี่ยวกับการทำอะไรเขาบอกว่า เขาอยากทำงานโดยการที่เป็นคนแนะนำคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเป็นคนช่วยแก้ปัญหาจะเป็นพี่เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ มันก็เห็นภาพแล้ว มันชอบเว้ยมันชอบอยู่กับคนเว้ยนะแล้วรู้สึกว่าการได้พูดคุยกับคนการได้ช่วยคนมันฟินนะเห็นไหมมีเหมือนกันนะคนแบบนี้แล้วในท้ายที่สุดเขาก็ไปเจอทางเขานะฮะมันก็มีนะครับคนแบบนี้ในท้ายที่สุดก็อาจจะมาในรูปแบบของการเป็นที่ปรึกษา เป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชอะไรก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้มาดู กลุ่มคำถามที่ จะค้นหาจุดแข็งของเรานะครับหรือว่าสิ่งที่เราทำได้ดีนะ เช่น คำถามที่1นะฮะ เรามีทักษะหรือมีพรสวรรค์อะไรที่โดดเด่นกว่าคนอื่นบ้าง เช่นเราอาจจะเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งนะครับรับมือกับ ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ มีอะไรที่ฉันทำได้ดีโดยไม่ต้องพยายาม มากกว่าคนอื่นบ้าง คำถามนี้ดีนะครับ มันเป็นตัวดูแต้มต่อว่าเรามี competitive advantage ตรงไหนบ้าง คือบางเรื่องเนี่ยนะคนบางคนเนี่ย ทำได้เร็วกว่าหลายคน เราเองอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้เช่น เราอาจจะมีความสามารถในเรื่อง Excel เพื่อนมักจะมาถามเราเป็นประจำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมีความสามารถมีทักษะเรื่องของคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ คำถามที่3คนรอบตัว มักขอให้เราช่วยเรื่องอะไรบ้าง อันนี้ดี บางทีเนี่ยนะครับเรานึกไม่ออกเฮ้เราเก่งเรื่องอะไรว่าอะไรเราทำได้ดีกว่าคนอื่นแต่ปรากฏว่า มันมี แหล่งที่มาที่บ่งชี้ว่า เมื่อมีปัญหาเรื่องนี้ทีไร คนรอบตัว มักจะโทรมาขอความช่วยเหลือ อย่างผมเนี่ย ในวัยเด็กนะสมัยทำงานช่วงวัยรุ่น เป็นคนแก้ปัญหาเก่ง อันนี้มีแต่คนบอกนะ เพราะว่าทุกครั้งคนรอบตัวเวลามีปัญหาอะไรนะ มาถามเราก่อนเลย ขอให้เราช่วยเสมอนะนี่เป็นต้นนะครับ นี่ก็เป็นตัวที่เราจะสามารถไปเช็คกับตัวเราเองได้ แล้วก็เช็คจากคนรอบตัวได้เช่นกันนะครับคำถามถัดมานะครับ Self Coaching เพื่อตอบสิ่งที่โลกต้องการก็คือ what the world need นะฮะ หรือว่า mission นะครับคำถามแรกเราอยากช่วยเหลือใคร งานของเรา เราสอดรับกับเรื่องจุดแข็งเราหรือเปล่า ถ้าเราเป็นคนแก้ปัญหาเก่ง เราก็ต้องทำงานที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาชาวบ้านนะ ก็ช่วยเหลือใคร ลูกค้า คู่ค้า คนในองค์กรก็ได้นะฮะ เราสามารถใช้ความสามารถของเราช่วยให้โลกนี้ดีขึ้นได้อย่างไร อ้าว ถ้าเขามีปัญหามาหาเรา เราแก้เขาได้ เขาก็ดีขึ้นไง ใช่ไหมครับ เหมือนกับรุ่นน้องผมที่ผมเล่าให้ฟัง ในท้ายที่สุดเขาก็ไปร่ำเรียนเรื่องศาสตร์ coaching นะครับ แล้วก็มาเป็นโค้ช มาเป็นที่ปรึกษาด้วยนะ เขาก็ได้แก้ลูกค้าเขาก็คือคนที่มีปัญหา มารับบริการเรื่องของการโค้ช หรือว่ามาขอให้เขาเป็นที่ปรึกษาเป็นต้นนะครับคำถามถัดมานะครับ เราสามารถใช้ความสามารถของเราให้โลกนี้ดีขึ้นได้อย่างไรนี้ไปแล้วนะ ตามมาด้วยปัญหาอะไรในสังคมที่เราสนใจและอยากเป็นส่วนหนึ่งของคนที่สามารถช่วยแก้ไขได้นะครับ ก็สมมุติโจทย์ก็คือเราสนใจเรื่องของการโค้ช เราต้องการช่วยแก้ปัญหาในองค์กรนะครับ อยากจะช่วยพัฒนาคนเนี่ย มันก็เป็นโจทย์ที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ในบริบทของโลกการทำงาน เพราะว่าตอนนี้ทุกที่ที่มีคนที่ต้องทำงาน มันมีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดอยู่แล้ว แล้วเขาก็ต้องการคนผู้เชี่ยวชาญที่ไปแก้ปัญหา ถ้าเราอยากจะช่วยเหลือคน นี่ก็จะเป็นโจทย์อันนึงละที่เรามีทักษะตรงนี้หรือเปล่า เอ้ย เราชอบ เราเคยเป็นพี่เลี้ยง เราชอบเป็นพี่เลี้ยง เราชอบเป็นที่ปรึกษา เพราะเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เราแก้ปัญหาเก่ง เราชอบดึงศักยภาพของคน ก็ใช้ทักษะการโค้ชก็ได้ มันเป็นอาชีพได้หมดนะ และเป็นสิ่งที่โลกต้องการด้วยนะครับ วงสุดท้าย เพื่อตอบให้ได้ว่า รายได้มันจะมาจากไหน สิ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ก็คือ profession นั่นเองนะครับ เราสามารถนำสิ่งที่เรารักทำได้ดี เปลี่ยนเป็นอาชีพได้อย่างไร ถ้าเราชอบแก้ปัญหา เราเป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยงได้นะครับ นะก็จะหารายได้ได้ไหมเป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยงได้นะครับ มีอาชีพหรือธุรกิจอะไรที่รองรับหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรารักบ้าง มีนะครับ ฉันสามารถเริ่มสร้างรายได้จากความสามารถของฉันได้อย่างไรนะครับ ถ้าเราทำงานในองค์กรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สร้างรายได้ได้โดยตรงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะมาในเชิงของทางอ้อม เช่น เรา เสนอตัวเองเป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆเพื่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้น เขาทำได้ดี เราช่วยเขาแก้ปัญหาได้ แล้วเขาแก้ปัญหาได้ มันก็จะแสดงให้เห็นว่าเราก็มีความสามารถในการเติบโตก้าวหน้าได้ เพราะอย่าลืมนะครับ การเป็นหัวหน้าหรือการเติบโตในตำแหน่งที่สูงขึ้น ยังไง need ทักษะ coaching mentoring อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องมีนะครับ หรือเราอาจจะต่อยอดไปเรียนเสริมเพิ่มเติม คอร์สต่างๆ ในการเป็นโค้ชหรือเป็นพี่เลี้ยงมืออาชีพก็ได้ แล้วเอาเวลาว่าง เพราะเราบอกว่าเราชอบ เรามีจิตสาธารณะ อยากช่วยเหลือคน อันนั้นช่วยแต่ฟรี มันก็ไม่ได้เงินใช่ไหม แต่เราไปเรียนรู้มาช่วยเก็บเงินมันก็มีรายได้เพิ่ม เป็นอาชีพเสริมได้ด้วยเช่นกัน วันข้างหน้า อาจจะเป็นอาชีพหลัก ของเราก็ได้นะครับ ดังนั้น การวิเคราะห์จุดร่วมของ 4 ปัจจัยเนี่ยเราต้องตอบแต่ละปัจจัยตามคำถามที่ผมแนะนำให้ได้ก่อนนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราทำได้ดี สิ่งที่โลกต้องการ และสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ เงื่อนไขเป็นแบบนี้ ถ้าเราพบว่าสิ่งที่เรารัก บวก สิ่งที่เราทำได้ดี มันมีความสอดคล้องหรือมีความคล้องจองกันเนี่ย มันเท่ากับ passion แล้วนะเอาใหม่นะ สิ่งที่เรารักบวกสิ่งที่เราทำได้ดี ถ้าเราชอบอะไรแล้วบังเอิญเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เราทำได้ดี นี่เท่ากับ passion หรือความหลงใหล และถ้าเราพบว่าสิ่งที่เรารัก ดันเป็นสิ่งที่มีคนต้องการ มีคนซื้อรออยู่ นี่คือ mission หรือเรียกว่าพันธกิจ เช่นกัน ถ้าสิ่งที่เราทำได้ดี บวกเป็นสิ่งที่มันหารายได้ได้ด้วย เราทำได้ดี เรามีความสามารถเรื่องนี้ เรามีทักษะเรื่องนี้ เช่นเราเก่ง Excel มากเลย สามารถ สอน Excel ได้ สร้างรายได้ได้ แสดงว่านี่คือ profession เป็นอาชีพได้นะครับ และสุดท้าย ถ้าสิ่งที่โลกต้องการ สิ่งที่โลกต้องการ บวกเป็นสิ่งที่เราดันสร้างรายได้ได้ด้วย นี่คือ vocation เป็นอาชีพที่เติมเต็มชีวิต งั้น หาความสอดคล้อง จากแต่ละคำถามให้ได้นะครับ และ 4 ปัจจัยเนี้ย เมื่อเจอเรื่องที่ใช่ เป็นอาชีพได้ด้วย สร้างรายได้ด้วย รายได้ที่ดีให้กับเราได้ด้วย โลกต้องการด้วย เราทำได้ดีด้วย และเป็นสิ่งที่เรารักด้วย นั่นคือ IKIGAI ของตัวเราเองครับ ถ้าได้มาแล้วนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมให้พวกเราเช็คกับตัวเองกันอีกสักหน่อยนะครับว่าเช่นเราสามารถเอา IKIGAI ของเราเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร มีอะไรที่เราสามารถทำได้เลยในวันนี้เพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยเข้าใกล้ IKIGAI ของเราได้มากขึ้น และเราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรที่จะทำให้ IKIGAI ของเราเป็นจริงนะครับบางทีมันเจอแล้วนะแต่ว่าวันนี้ จะให้ออกไปทำตาม IKIGAI เลยมันคงไม่ได้ มันต้องมีการวางแผนก็เลยเป็นที่มาว่าเราต้องพยายามเนี่ยเอามันมาใช้ในชีวิตประจำวันเอามาซ้อมก่อนเอามาลองทำก่อนนะ แล้ว ไต่ไปทีละ step เพื่อจะได้ กลายเป็น IKIGAI แท้ๆของเราจริงๆนะครับ เช่นถ้าเราชอบต้องการช่วยเหลือคนก็ต้องคิดว่าจะช่วยเหลือด้วยวิธีการไหนไปเรียนรู้อะไรทำให้คนรู้จักเราอย่างไรถ้าเรา รักในการสอนและทำเรื่องของการสอนได้ดีก็อาจจะต้องวางแผนสร้างตัวตนเปิดคอร์สออนไลน์เป็นที่ปรึกษาเป็นต้น ถ้าเรารักในการทำอาหาร ซ้อมทำก่อนไหมเปิดร้านเล็กๆหรือเปิดไม่มีหน้าร้าน หรือเปิดสอนทำออนไลน์อะไรก็ว่ากันไปทีละ step นะครับ นะฮะเพราะเป็นคำแนะนำที่ดีนะผมว่าถ้าเรา ไม่หลอกตัวเองนะครับ2ขั้นตอนเมื่อเจอ IKIGAI แล้วเนี่ยทดสอบตัวเองก่อนแบบเบาๆแบบไม่ต้องถึงขนาดต้อง ลาออกไปลุยเลยนะครับทดสอบซ้อมแบบลองดูนิดๆหน่อยๆก่อนเพื่อที่จะดูว่า มันใช่หรือไม่นะครับทำสิ่งเล็กๆดูก่อนพัฒนาตัวเองดูก่อน เราจะได้เห็นว่าถ้ามันใช่จริงหรือว่าถ้ามันเจอปัญหาเราก็จะได้หาวิธีแก้ทันนะครับ นะ ไอตัว IKIGAI อะไรต่างๆเนี่ยมันแค่เป็นกลวิธีแล้วก็เป็นวิธีการหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ย ค้นหาตัวตนของตัวเองได้ว่า เรา ชอบอะไรมีความสุขอยู่กับอะไรนั่นเองนะครับก็ มันเป็นเรื่องที่ สามารถเอามาใช้นะครับสำรวจตัวเองได้ก็ลองดูแล้วกันนะฮะเริ่มต้นหากันดูตั้งแต่วันนี้นะครับ เพื่อจะได้มีชีวิตที่เหลือ กับสิ่งที่มีความหมายแล้วก็มีความสุขของเรานั่นเองนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับกับการค้นหา IKIGAI ของตัวเราเองนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าเดี๋ยวเราจะเอาหลักการ self coaching มาใช้กับอะไรติดตามกันได้นะครับกับพี่เลี้ยง Online วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ